ความเอ๋ยความตาย สิ้นชื่อหายเพราะไม่มีความดีเหลือ คือตายเน่าตายหนอนเป็นบ่อนเบื่อ หน้าเหม็นเบื่อตายเช่นนี้ดีอะไร ถ้าตัวตายไว้ลาย ให้โลกเห็น ก็เหมือนเป็นอยู่คู่ล่าอย่าสงสัย ตายแต่เปลือกเยื่อในอยู่คู่โลกไป เป็นประโยชน์แก่ใครๆไม่สิ้นเอ่ย ความแก่ง่อมย่อมทุรักทุเลมาก ดังคนบอดข้ามฟากฝั่งคลองหา วิธีไต่ ไผ่ลำคลานคลำมา กิริยาแสนทุรักทุเลแหล่ ถ้าไม่อยากให้ทุรักทุเลมาก ต้องข้ามฟากให้พ้นก่อนตนแก่ ก่อนตามืดหูหนวกสะดวกแท้ ตรองให้แน่แต่เนิ่นๆรีบเดินเอ่ย อนิจจาวตะ สังขารา สิ่งที่เหตุปรุงขึ้นมาไม่เที่ยงหนอ ปุปปาทวยะ ธัมมิโนพอ เกิดแล้วก็แปรไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชฌันติ มันเกิดผลิแล้วก็ดับ ลับต่อหน้า เป็นเช่นนี้เวียนวัฏอยู่อัตรา ใครจะว่าวอนอย่างไร ไม่ฟังกัน เตสังวู ปัสโมสุขโขแปล ว่าสุขแท้คือสงบการปรุงแต่งนั่น ไม่ปรุงแต่งตัวตนอะไร สักสิ่งอัน ชีวิตดับหรือไม่นั้น ไม่เป็นประมาณ ลองอยากตายใจสบาย บอกไม่ถูก ไม่ต้องหนาวถึงกระดูกณสหาย มีแต่คืนเคลงใจ อยู่ไม่ไหว ไม่เห็นเป็นภัยร้ายในมรณา สมัครตายยิ่งสบายไปกว่านั้น ไม่มีปัญหาเหลือเป็นเชื้อภวา การจะอยู่หรือจะตายคล้ายกันนี่หว่า ความชราหรือเจ็บไข้ ไม่อาจรอ ตายก่อนตายยิ่งสบายไปกว่าอีก เป็นการฉีกกูสลายไม่เหลือหลอ ทั้งของกูมิอาจเกิดประเสริฐพอ ต่อนนั้นหนอไม่มีใคร ที่ตายเอ่ย สิ่งปรุงแต่งทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ มันเกิดก่อตามหน้าที่มีสังขาร แล้วก็ดับเป็นธรรมดา ตามอาการ ไม่อยู่นานมันเป็นเช่นนี้แหละ สังขารกลุ่มนี้หนอก็เหมือนกัน จะสิ้นสุดลงในวันนี้เป็นแน่ ไม่มีใครเกิดหรือตาย มีได้แต่ สังขารแท้ๆมันจะดับ โดยธรรมดา ความสงบก็เพราะดับแห่งสังขาร มันดับเย็นเป็นนิพพานสิ้นสังสาร นามรูปนี้ดับวันนี้เป็นกิริยา ไม่มีเชื้อกลับมาเกิดอีกแล ต้องเวียนเกิดเวียนตาย ตามบุญบาป เมื่อไหร่ทราบธรรมแท้ไม่แปรผัน ไม่ต้องเกิดไม่ต้องตายสบายครัน มีเท่านั้นใครหาพบ จบกันเอ่ย อันความงามมีอยู่ตามหมู่ซากผี อันความดีอยู่ที่ละสละยิ่ง ความเป็นพระอยู่ที่เพียรบวชเรียนจริง นิพพานดิ่งอยู่ที่ตาย ก่อนตายเอ่ย ปริญญาตายก่อนตาย ใครได้รับ เป็นอันนับว่าจบสิ้นการศึกษา เป็นโลกุตหลุดพ้นเหนือโลกา หยุดเวียนว่ายสิ้นสังสารวัฏวน ปริญญาแสนสงวนจากส่วนโมก คนเขาว่าเยกโยกไม่เห็นหน ไม่เห็นดีที่ตรงไหนใครสัปดน รับเอามาด่าป่นกันทั้งเมือง นี่แหละหนาปริญญาตายก่อนตาย คนทั้งหลายมองดูไม่รู้เรื่อง เขาอยากอยู่ให้เด่นดังมารังมาเรือง เขาเลยเคืองว่าเราชวนให้ด่วนตาย